ดีใจทุกทุกคนนะครับ ผมจ๊อดรถไถซิ่งนะ วันนี้เสียสารเขาจะตัดต้นมันแช่แล้ว เมื่อกี้ มันสายนั่นน้อยโพดไงปูน้อยโพดอะ ไม่รู้อันไหนมันจะพัง
อันนี้ของเทียมไม่ใช่ของเทียม ตัวนงแกเปลี่ยนออกมา
เออมาชิต้าเนาะ
เนี่ยตัวนี้ของเทียมเนี่ย อันเก่ามันจะลงทำไอ้นี่ดูไทย ตัด
อย่ามองอย่ามองเรามาช่วยกัน พ่อค้าปูเขามีการอันนี้มีการไหนอะไรนะ มีการไหน ไอ้ร้านข้าวปูส่งก็เยอะไม่อั้นนะมึงปูอั้น <laughs> ต่างคนต่างได้เนาะยืนรับซื้อเลย กำลังผสมยาอะไรไม่รู้นะ มันเป็นโรคครับช่วงนี้ต้อง แช่ท่อนพันธุ์ปลูครับ แถวบ้านผมสุดยอดเลยไอ้ใบหยิกใบยอเลย ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นต้นหนึ่งลามทั้งสวน แต่เป็นเก้าหัวดีวะเป็นยังไงมันกับหัวมันจะทิ้งปลูก
เก่าหัวอยู่แล้ว
นี่ครับถ้าถ้ามันถ้ามันตั้งอยู่กับที่เนี่ยมันไม่เป็นหรอกเด้อต้นมันอ่ะเราเสียบลงดินอ่ะมันเป็นได้ไงวะ เนี่ย เวลามันอยู่กับต้นมันอย่างเงี้ยเนี่ยเวลามันแตกหน่อยไม่เป็นนะเนี่ยแบบเนี้ย ไม่เป็นนะแต่พอเราเสียบลงพื้นเขานั่นแหละ แหมหยองเต็นเล็กเลย นี่อันนี้พันนี่น่าจะแก่แล้วครับนี่ บึกบึนมากเลย จัดเลย สองสองทีไหมเนี่ย <laughs> โอ้มันแค่นี้นะปลูกสามคนก็เสร็จแล้วเนี่ย ตะนงเมตะนงมึง เมตะนงใส่ไม่ดูเสียบแล้วดูทรงมาเนาะให้แกเดินวาง ครับเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน ก่อนก็จะทำงาน <laughs> เราดูหำ เนี่ยยางเนี่ยทนทาน นี่นะไอ้รอบฝั่งนี้นะเห็นไหมนี่นะ แต่มันจมง่ายขนาดนี้มันมันล้อ ครับวิธีผสมวิธีผสม ที่จริงอันนั้นก็ได้เหมือนกันเลยอะไรนะ น้ำเกลือน่ะน้ำเกลือที่อยู่รอบได้ที่ เป็นซองอ่ะผสมอันนี้มันได้เหมือนกันเลย ยิงมันก็ได้ เออ ไม่มีกรองเลย
อันนี้อ่ะ ไอ้ที่เราปลูกมวยเราไปเอามาก็เป็นไทยได้เลย มันก็เป็น
ผสมอะไรนะเนาะผสมกับไอ้ยาฆ่าหญ้าเนาะ
ที่เองไปเอามา ใช้โอ้ย ดูยามันก็เหมือนเหมือนกัน
ใส่เยอะเกิน
เต็มเลย
เอ็มร้อยเอ็มร้อย เออใส่เยอะเท น้ำมันนิดเดียวเอง <laughs> ควันดำเลย <laughs> มันไหมไหมมันทหารเต้นใส่ท้องฟ้าไหมสตาร์ทที่ควันแบบ
ควันดำ ที่วินบินซิน ควันหอยลม
แต่เขาว่าพวกพวกเครื่องตัดหญ้าพวกรถไอ้นี่พวกเนี้ยใส่เก้าห้าดีเหมือนกันเลย เก้าห้ามันจะดีกว่าไอ้นี่
ดีอยู่ ไม่วันกูจะซื้อเบนซินมาขาย
โอ้กาซื้อดอกแพงเกิน
เออเนาะสี่สิบถึงห้าสิบบาทอ่ะ
เราสีหนึ่งนะ
เออ ขายขวดละสามสิบกว่าบาทเองแกว่า แกว่าเด็กน้อยมาซื้อเห็นน้ำมันไม่ใช่สีเขียวสีแดงไงเด็กน้อยไม่กล้าซื้อไงวะ เบนซินแท้
โมมันแพงเกินนี่ก็
เบนซินเก้าห้า
ยกไอ้ต้นนั้นมา
แกซื้อไม่ใช่เราแกเลยมามันก็ว่าเอามาลองดูเงี้ย
โอ้ไม่ใช่ซื้อหรอกคนรวยเขาจะซื้ออยู่ พันมันครับพันมัน พันนี่แก่แล้ว
อืม ลากลังอม
เลือกไหม เลือกไปหมดเลย
หมดเลยนะต้องเดิน เป็นน้ำยาแล้ว
ต้องแช่ครับต้องแช่ อ๋อนี่ทำแบบไอ้นั่นเลยนี่แบบเปลือยโซ่เลยนี่วางอะไรเยอะๆกันแล้วก็ตัด นะ ครับลองพื้นขี้ไก่นะครับนี่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ <laughs> ติดไหมนะทางครับบัวหวาน <laughs> ไปชกไปชก อย่า ว่าสองทีมันต้องบันไดรูนั่นแน่นอนเลยรูน้ำมัน
เดี๋ยวเลี้ยงดึกจากมัน เดี๋ยวนี้ไปจับ ไปจับ
ใบใบข้างหน้ากลัวเลย เออ ระยะไหม <laughs> เรานี่ออกเลยนี่ นี่น่ะ ใบสีอันพอ ไอ้ลักกลางเอาเลย มันเกะกะเลย
ไม่ได้หรอก เลี้ยงหนักนะ
ย้ายมาไหนได้นี่เลยต้อง ยึดเอาด้วย
เดี๋ยวเรียงตรงๆกันเนาะ มันก็จะง่ายดีเนาะ ให้มันตรงลากเลยใช่ไหม เดี๋ยวยาวๆลากยาวเลย <laughs> ว่าใบไม่คมอ่ะ <laughs> เอาใบก่อนควัน โอ้กัดจะ สุดจัดเลย โอ้ยสุดมาก ใบไม่คม ใบไม่คม นาน จบชีวิตแล้ว <laughs> กล้องไม่ได้เคี้ยวแน่นอนเลยฮะ เดี๋ยวน้ำมันมันมันสองทีมไปลงตรงรูมันอ่ะมันดูควันอ่ะ <laughs> ว้าน้ำมันหนึ่งหนึ่งสองทีโบละเกือบขวดหนึ่ง เดี๋ยวถามเต็งกับตาตรงเองเสียเลย <laughs> อีกท่อนหนึ่งพอดีแล้ว <laughs> ใบไม่คมมันเตะไงเนี่ย คือว่ามันมันมันเหมือนข้างในนั่นเลยมันวงเดือนไอ้ตัดไม้เลยเดี๋ยวมันหมุนโคตรนานเลยแต่มันของกูหยุดแล้วปะเนี่ย <laughs> แต่ชิต้ามันดีอย่างนี้นี่เอง ครับสำหรับคืนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วใส่ซิงด้วย